รถโรงทานอีกส่งโรงทานโรงพยาบาลเลย โอ้ยบ่ได้มาตนเติบแล้ว ให้ทายในหอมห้วยๆหอมห้วยๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทอดไข่ โอ้ยหอมเตะหูดัง อดบ่ไหวแล้วอดบ่ไหวแล้ว
อย่างอื่น
โรงทานมาแต่ไหนครับโรงทานมาแต่ไหนครับนี่นะ
โซนป่าไม้เลยครับโซนป่าไม้เลย
ศูนย์ป่าไม้เลยนี่ติ
เออนี่แหละครับ
มอนี่นะ
แล้วก็ร้านกิ๊บแก๊ปวังสะพุงด้วย
ร้านกิบแก๊บวัง กิบแก๊บวังสะพุงด้วยครับผมกับป่าไม้เลยพวกทอดไข่นะเป็นสำอ้างอรสโอ้โหโถโถโถกิบแก๊บวังสะพุงด้วยครับผม ป่าไม้เลยฮอดได้ครับนั่นโอ้ร้านนั้นสิเบิดแล้วไปไทยร้านนั้นก่อนสิเบิดแล้วจะกลับมาไหม
ไม่เหลืออีกสองหม้อใหญ่ๆแต่
โอ้
ข้าวหมด
โอ้เดี๋ยวไปถ่ายร้านนั้นจะหมดร้านนั้นจะหมดแล้วไปเบิ่งพ้นก่อน <laughs> ไปดูตรงร้านนี้ก่อนครับผม ร้านนี้มาแต่ไหนเนาะนี่นะ เบิดไปแล้วหนึ่งหม้อโอ้นี่โรงทานมาแต่ไหนครับนี่นะ จากวังสะพุงค่ะโรงทานอย่างครับนี่นะขนมจีนที่ครับผมขนมจีนหมดไปแล้วหนึ่งหม้อ อันนี้แกงเขียวหวานที่ครับนี่นะ แกงเขียวหวานหมดแล้วเหลือน้ำยากะทิครับผม ป๊าดขายดิบขายดีครับ ขายดิบขายดีโรงทานจากวังสะพุงและโรงทานจากป่าไม้ ไปเบิ่งป่าไม้ต่อไปเบิ่งป่าไม้ต่อ แซ่บบ่แม่แซ่บบ่ แซ่บแซ่บจ้าแซ่บจ้าโอ้ตำมะฮุงก็เบิดแล้วตำมะฮุงป่าไม้ตินะ อันนี้ตำมะฮุงก็แมนสิครับนี่นะ
แมนครับเราเบิดแล้ว
เบิดแล้ว โอ้ยขายดิบขายดีเบิดแล้วตำมะฮุงนะเขาก็เบิดแล้ว ข้าวหมดแล้วโอ้ขายดิบขายดีจัง หอมห่วยห่วยหอมห่วยห่วย ข้าว15 กิโลหมดแล้วครับผม ตำมะฮุงกระเบิดทอดไข่บ้านนี้นะ
ไข่ฮ้อน
ทอดไข่ร้อนๆหน่อไม้ดองใส่หนังหมูด้วย หมดเลยขายดิบขายดีเห็นแต่หอยหม้อมันเห็นแต่หอยครับผมว้าเปลี่ยนไปลาย บุนะหม้อข้างล่างก็เปลี่ยนไปลาย
นี่ค่ะเดี๋ยว
อันนี้ก็เปลี่ยนไปลายโอ้เหลือไข่อยู่เหลือไข่ครับเหลือไข่ โอ้ไข่เจียวร้อนๆครับไข่เจียวร้อนๆโอ้แม่ขวากับผู้งามหายผู้สาวป่าไม้นะพี่น้อง
ไม่ครัวนะงามบ่ สาวปลาไม้
โสดใช่ไหมครับโสดใช่ไหมครับผมโสดค่ะโสดค่ะสนใจบ่
โสดค่ะโสด โชว์หน่อยค่ะโชว์หุ่นหน่อย
สนใจว่าพุ่นนะ มาเด้อพี่น้องเสน่ห์ปลายจวักหัวจนตาย หาคู่ให้หน่อยค่ะกำลังมาทอดไข่ว้าสวยด้วยใจดีด้วยครับผม
สวยด้วยใจดีใจบุญด้วย
ใจบุญด้วยสุดยอดครับผม คุณนะ ลูกค้าก็ยืนรอลายอยู่พี่น้อง ทางพุ้นขนมจีนก็เบิดแล้ววังสะพุงนะ สาธุนะครับ สาธุ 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 สาธุบุญด้วยกันครับผม
ได้บุญนำกัน
ได้บุญนำกันครับผม
เอาขึ้นไปเลย